สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร วันนี้ย่าพรจะยำหมูสามชั้นทอดค่ะ ย่าพรก็หั่นต้นหอมกับผักชีก่อนนะคะ ซอยต้นหอมกับผักชีก่อนค่ะ แล้วก็หั่นหัวหอมแดงค่ะ ซอยหอมแดงนะคะ ย่าพรซอยหอมแดงสี่หัวค่ะ แล้วก็ใส่ชามไว้ค่ะ แล้วก็ซอยพริกขี้หนูสดค่ะ พริกแดงจินดานะคะ แล้วย่าพรก็เอาหมูมาค่ะ หมูสามชั้นทอดนะคะ เดี๋ยวย่าพรทำให้บางๆหน่อย หั่นให้บางๆหน่อยค่ะ หมูสามชั้นทอดนี่ของย่าพร ย่าพรก็เอาหนังออกนะคะ ไม่ได้เอาหนังใส่หรอกค่ะ พรก็ปรุงน้ำยำนะคะ พรเอา ชามผสมมาค่ะ แล้วก็ทัพพี ใส่น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะพูนๆ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวสองลูกค่ะ แล้วก็พริกป่นนะคะ พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปค่ะ น้ำพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวพรก็ชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง มีเปรี้ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่พริก พริกจินดาแดงไปหน่อยนะคะ หนึ่งช้อนชา ชิมก่อน ใส่น้ำปลาอีกครึ่งหนึ่งนิดนึงค่ะ ประมาณครึ่งช้อนช้อนเอช้อนชาได้ค่ะ ทีแรกที่ที่ย่าพรไม่ได้ใส่เยอะนะเพราะว่าย่าพรว่ามีน้ำพริกเผาเผื่อน้ำพริกเผามันจะหวาน ย่าพรก็เอาหมูหมูสามชั้นทอดย่าพรใส่นะคะ หมูสามชั้นทอดค่ะ แล้วก็ใส่หอมซอยค่ะ หอมแดงซอยนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ ย่าพรก็ชิมหน่อยนะคะว่ารสชาติเป็นไงเปลี่ยนแปลงไหม อร่อยค่ะ มีเผ็ด มีเค็ม มีเปรี้ยว หวาน พร้อมแล้วค่ะ ย่าพรก็ใส่จานนะคะ นี่ค่ะ ยำหมูสามชั้นทอดน้ำพริกเผานะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ